สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Palworld นะครับใน part นี้เราจะทำการอัปเกรดบ้านโดยที่บ้านหลังเนี่ยที่พี่ทำไป part ที่แล้วก็คือไอ้ตัวเนี้ยใช่ปะไอ้ Sphere Assembly Line เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการขยายพื้นที่รอบๆแล้วก็น่าจะต้องอัปเกรดเจ้าบ้านหลังที่สองด้วยบ้านที่หลังที่บิ๊กอยู่ลองเปิดดิหลังที่บิ๊กอยู่หลังนู้นใช่ปะ หลังเนี้ย
มาเลยครับ
หลังเนี้ยบิ๊กจะสร้างอะไรต่อบอกดิขาดอะไรที่ได้ไปอัปเกรด
หลังนี้ขาด เอ่อบ้านผสมพันธุ์ครับ
โอเคขาดบ้านผสมพันธุ์เพราะว่าเป้าหมายคือเราต้องสร้างตัวที่มีไอ้ handiwork ใช่ปะแล้วก็เอาตัวผสม อ่าผสมให้ได้ตัว Anubis ใช่ไหมคิดว่า Anubis น่าจะดีสุด handiwork โอเค
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยข้างบนพี่สร้างหีบเพิ่ม เดี๋ยวเราต้องสร้างอันนั้นด้วยใช่ไหมที่บ้านหลังนู้นสร้างระบบไฟฟ้าที่บ้านหลังนู้นด้วย โอเคแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย อัปเกรดเนี่ยมันอัปเกรดยังไม่ได้เพราะว่าเราขาดวัตถุดิบตอนนี้เราขาดหินครับ ขาดหินก็ขาด charcoal charcoal กำลังเผาอยู่เดี๋ยวไปหาหินเพิ่มด้วยโอเคไปหลักๆก็คือขยายตรงนั้นทำให้ผสมพันธุ์ให้ได้แล้วเดี๋ยวเราสำรวจโลกไปด้วยนะระหว่างทางวิก มันจะดีกว่าถ้าเราไปสำรวจโลกด้วยแล้วก็เออตีพวกบอสไหมมีบอสตีด้วยนะไอ้นั่นน่ะ ไอ้บอสตัวนั้นน่ะไอ้ตัวนั่นน่ะชื่อเลยนะตัวตัวตัว ไอ้เพนคิงเอาว่าไปตีปะ
ได้ครับเพนคิง
มันรีทุกชั่วโมงอ่ะ โอเคเขากำลังทำไปเรื่อยๆ งั้นเดี๋ยวพี่ไปต่อนะ เราต้องสำรวจเอาทรัพยากรเพิ่ม ก่อนอื่นเลยพี่ขอจับไอ้ตัวนี้เพิ่ม ชิวเลต จับชิวเลตเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปที่นั่นเพิ่มครับไปที่ตัวเพนคิง แล้วก็เดินสำรวจโลก
ได้เพนคิง เดี๋ยวบิ๊กครับลูกบอลเพิ่มแป๊บหนึ่งครับ
ชีวิตจับชิวเลตกันเลยทั้งนั้น บวกก่อนได้ปูดหน้าไม้ test อุ้ย damage ต้องเก้าสิบแปดถ้าเสร็จ หน้าไม้อุ้ยร้อยห้าสิบชิ ไฟมาเผา
เพราะมันขาดหิน
ได้ละชิวเลต
หินไม่พอนี่เอง
ชิวเลต runner ด้วยครับวิ่งเร็ว
โอ้โห ทำไมฝูงตรงนี้มันเป็นฝูงอะเนี่ยพวก ฝูงรีแลกโซลัสนอนกองเต็มพื้นประมาณสิบตัวเลยพวก
ไข่เปล่าถ้าเป็นฝูงมันจะมีไข่วิก มีรังเห็นปะมีรังไหม
เฮ้ยหมีหมี
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนตรงไหน
มันนอนหลับด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย มาสองใช่ปะ
ใช่ใช่
ใกล้บ้านเลยเหรอ
ใกล้บ้านเลยครับ
นี่ดีเว้ยคอนเทนต์แยะคอนเทนต์เยอะแยะ คอนเทนต์แต่อย่างเดียวอะเกม crash อะ
มาทางทิศ W
ใช่ใช่แต่อย่างเดียวคือเกม crash เลยพี่กลัว เราไม่มีตะเกียงอะโคตรมืดเลย
มันจะตื่นแล้วนะ
ไหนไหนไหนพี่ไม่เห็นบิ๊กเลย
ทิศ W ทิศ W
เอ้ยมันตื่นแล้วนี่
เอ้ยมันตื่นแล้วเออโห
เออโอเคแต่รังมันอยู่ไหนข้างในนะปะ
ใช่ตรงนั้นแหละ
จับปะล่ะ
เราเดินเข้าไปมันจะกินเราวะ ขอไข่ด้วยครับเอากินโอมันตกใจ
ทำไมพี่ โอเคทำไมพี่ได้ยินเสียงแบบไอ้เกมตึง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 มันแจ้งเตือนแล้วไอ้เกมมันแจ้งเตือนอะ
เอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมีขึ้นเลือดด้วย
ใช่มันมีบอส
มีอัลฟาหนึ่งตัว
ใช่บอสอัลฟาโอ้ย โอเคพี่ว่าลงใช้เพน้เอเพนคิงเดี๋ยวามาคิงมาเพนคิง
โอ
ใช้ธาตุไฟไม่ได้
บิ๊กล่อตัวบอสออกมานะ
โอเคพี่ตีเลยนะจับยากมากเลย
เก็บไข่ก่อนก็ได้พวกว่าบิ๊กจะตายแน่เลยพวก
เฮ้ยโอ้ยดาบคาตานะเนี่ยฟันอย่างงี้มันชาร์จฟัน ไอ้ยัง ตัว damage ไอ้ยัง ได้หนึ่งตัวละ นี่ไงไข่เพียบเลย เอาพวก shotgun นี่ก็อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอคิเดียจะตาย
โอ้ยเป็น Huge Dragon Egg วิกแต่พี่ว่าน่าก็จะได้ตัวมันเลย
ใช่ โอ้ตายตายตาย
จับ อันนี้พี่จับตัวหนึ่งอยู่ เฮ้ยเหลือนิดเดียวเอง
โอเค
พี่ได้ตัวหนึ่งละ โอ้โหเอฟเฟกต์ไม่ดี เก่งมากเลยเพนคิงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟันเฮ้ยถ้าฟันมันดีพี่มันสามารถชาร์จแล้วเล็งใหม่ได้แบบชาร์จแล้วเล็งอะเล็งทิศทางได้
ตัวใหญ่สุดมันเลงบิ๊กอยู่
โอเคตี จับป้าตัวใหญ่เป็นหัวหน้าเนี่ย
ใช่บิ๊กจับ
โอเคให้พี่จับให้พี่จับ
มีบอลเหลือง
เฮ้ยดีไงใช้เพนคิงเพนคิงมันนี่แหละใช้แข่งได้
จับเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
หลุดหลุดหลุด
ออกไม่ได้
พี่ใช้ไอ้นี้ให้หน้าไม้พิษ ยิงเข้าไปโอ้มันโยกหัวหลบ
จับหกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ถ้าหลุดพี่ยิงพิษอีกนะ
โอเคได้แล้วครับ
เฮ้ยได้แล้วเป็นอัลฟาปะ
เรียบร้อย น่าจะเป็นอัลฟาแล้วก็ Power of Gaia กูตอน
เฮ้ยไอ้นี่มันมากินฟรีว่ะหลุดมูลมากินฟรี เฉือนเฮ้ยมันฟันยากเลยคาตานะ เออเฉือนคาตานะฟันยากมากเลยมันชาร์จฟันอ่ะไม่เหมาะกับพวกระยะสั้นว่ะ ไปเอียงไปทีหนึ่ง ไม่เอาแล้วกัน
เอาลูมูน
ตายเรียบร้อย
ตาย
เพลงคิงเก่งจัดเวลมันสูงแหละ ไปงั้นทำอะไรต่อเมื่อกี้ที่จะมาตรงนี้ เก็บไข่มาได้สามลูกไปเปิดอุ้ย Huge Dragon Egg มันกลายเป็นระดับสีทองโอ้ยพี่ขันเลย Huge Dragon Egg เป็นระดับสีทอง
มันเป็นสีทองเลยเหรอ
ใช่ใช่เป็นระดับสีทองมาดูดิเดี๋ยวไปดูไหมไปฟักก่อนไหมเออว่ะ
ไปดูไปดู
กลับบ้านไปฟักก่อนแล้วเดี๋ยวเอาตัวมันเก็บ ถ้ามันไม่ดีเก็บ
ได้ครับ
พี่เปิด Huge Dragon Egg นะ
เปิดเลย
นี่ไงได้รีแลกซอรัสรีแลกซอรัสเอฟเฟกต์แย่หมดยกเว้นแอนติแซน แล้วพี่ขอเปิดสองลูกพี่เปิดอีกลูกหนึ่งแล้วกันมาเผื่อมี achievement อยากสลัดด้วย positive thinker อ่ะพี่เอาลูกนี้ไปพี่ให้ มากดเลยในตู้เนี่ย
มา
incubator
เปิดปื๊ดตึงรีแลกซ์สลัด
เออมันก็คงได้แค่นั้นแหละ
กูตันเซนไม
จริงมันก็คงได้แค่รีแลกซ์สลัดแหละปะ
ใช่น่าจะเป็นไข่เฉพาะ
โอเคลองทำดูนะงั้นเดี๋ยวพี่ไปที่ร้านค้าบิ๊กแล้วเราทำอะไรต่อดีขายของเสร็จทำอะไรต่อ
ขายของเสร็จเราจะไปทำอะไรต่อนะเราจะไปตีเพนคิงใช่
ใช่ตีเพนคิงก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาทำตัวที่จะมาฆ่าเจ้าเลนซิลิเคตการเลนซิลิเคตใช่ไหม
ใช่
เออเราสามารถเอานี่มาซื้อของได้นะบิ๊ก ไอ้ bounty เนี่ย Exchange อะเราตัวแต้ม bounty มาซื้อของได้เอ้ยนี่ไง อ๋อ Ancient Pal Manual Script อยู่ตรงนี้ก็มีบิ๊ก ไม่ต้องไปลงไอ้นั่น ไม่ต้องไปลง dungeon ก็ได้บิ๊กใช้ bounty บิ๊กเอา bounty มาซื้อได้บิ๊กเราที่บ้านมาซื้อเลยถ้าจะอัปเกรดอะไรบิ๊กมาซื้อเลยเนี่ยตรงเนี้ยบิ๊กมาเลย บิ๊กเอาไอ้ตัว bounty bounty แต้ม
ครับ
bounty มา ฮัลโหล
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะบุ๊ก
ใครโทรมา อ้าว
มีปวดท้องอ่ะ
อ้าวเฮ้ยพี่ขี้แตก <laughs> นึกว่าใครโทรมาพี่บอกแป๊บนึงนะเหมือนใครโทรมาโอเคไปไปพักก่อนไปพักก่อนเดี๋ยวพี่ทำอื่นรอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง เฮ้ยเสียงลัคกี้พอ ลัคกี้ลัคกี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ลัมบอล ลัคกี้ลัมบอลเราใช้อะไรตีมันได้มันเบาๆอ่ะหน้าไม้แรงไปปะ ได้อยู่หน้าไม้พอไหวอยู่ ยิงไปละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ลัคกี้ซาดิส เฮลัมบอลติดซาดิสด้วย ไอ้พวกนี้ถ้าเราใช้นั่นตีน่าจะตุยเลย ใช้มือเปล่าแล้วกันต่อย ต่อยลัมบอลอ๋อตัวตัว ก้อนขน จับ เดี๋ยวจับให้หมด เฮ้ย level up ด้วยดีมาก อัพ max เอช พี อย่างน้อยเราต้องยืนในสนามให้ได้นานๆ
มาแล้วครับ
เออไปขี้ขี้แตกมา
ใช่
พี่เวลสามสองแล้วนะ
โอ้ยอาหาร
พี่ทำ compound bow ได้ด้วยบิ๊ก อ๋อมันเป็นธนูแบบใหม่ครับบิ๊กไม่ต้องไม่ต้องทำธนูเยอะๆบิ๊กมันมี
เฮ้ยคอมพาโบ
reinforced arrow บิ๊ก ธนูที่แรงกว่าบิ๊ก reinforced arrow คือเป็นลูกลูกศรอ่ะมันจะมีคันธนูกับศรบิ๊กศรเป็นรอนศร reinforced reinforced อะไรบิ๊ก ก็ไม่ใครจับที่เขาเรียกว่าพี่จับป่ะคุณคุณหรือใครจับวะ
รอบที่แล้วบิ๊กจับพี่บุ๊กจับรอบนี้
โอเคไหม จริงอะเพนชิงมันมีมันมีนั่นของมันนี่ใช่ป่ะถ้ำมันอะ มันมีไอ้นั่นอะ dungeon มันเอ้ยเขาเรียกว่า
ใช่
syndicate ป่ะของมันเลย เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายแรงไป เปอร์เซ็นต์น้อยไปเดี๋ยวต้องตีเพิ่ม เอาได้เอาเปอร์เซ็นต์นิดเดียวได้บิ๊กสี่สิบเปอร์เซ็นต์ติดเฉย ไอ้พวกนี้จับไหมหรือไม่จับ
จับ
ตีโดนตัวหลัง เอาบอลเขียวเลยเหรอพี่ใช้บอลไฟเองเปลืองจังวะ
บอลฟ้าบิ๊กหมดแล้ว
ก็มึงโลกเปลืองอ่ะ โอเคกูก็เป็นโรคนั่น เรียกอะไรมึงเป็นมึงเป็นคนเปลืองแต่กูเป็นคนเสียดาย เสียดายจัดเมื่อกี้พี่จำนั่นได้บิ๊กไอ้ลักกี้พอลลักลักกี้ไอ้นั่นน่ะแลมบอล
ลักกี้
แลมบอลได้ตัวหนึ่ง
แลมบอล
มันดิ้นอยู่ข้างบ้านอะ
ตัว
เราไปฝั่งไหนต่อล่ะ ภาคทางซ้ายตรงนู้นเออว่ะไปทางซ้ายไหมไปตรงนั้นน่ะเออเราไปจับ Thunder Dragon ไหมเนี่ยว้าไป ซิเลียม Thunder Dragon พี่ว้าไปนะ จริงลงได้นะเนี่ย
โอเค
มันเวลยี่สิบกว่าเอง
เราไปตีปะ
อืมไปตีจับไปก็ได้ Thunder Dragon ก็คือไอตัวเนี้ย ไอตัวเรียกสลัดร่างสายฟ้า
มาแล้ว
เออตีแกะ ตีแกะ จับ จับ เอาเสียบอลไปสามลูกเลย หัวแตก เฮ้ยครบแล้วบอลแลมบอล เอามันเปลี่ยนสิบสองซับสิบสองบิ๊ก เพิ่มไปสิบสองตัวแล้วบิ๊กจับไอ้พออะจากสิบไปสิบสองแล้ว ตอนแรกบอกสิบตัวนะเออมันเป็นสิบสองตัวแล้วนะ
สิบสอง ใช่
อันนี้นานยังเนี่ยหรือว่าเพิ่งเห็น
น่าจะนานแล้ว
ลงไปปะ โอเคมาพอดีตัวนี้จับไปได้นะ บิ๊กจับก่อนเลยทุกครั้งพี่บิ๊กจับก่อนเลย หัวโลกจับก่อน
ได้ครับ
มาพี่พ่นไฟใส่
อ่ากูมดปะ
damage เบาเบา
เอา อ๋อให้โดเรเซอร์มัน มันต้านธาตุนี้เนี่ยเหรอ
พูดไป ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัว เอ้ยเอาคาตานะฟันลงไหมน่าจะแรงอยู่นะตีบอสโอ้ยจะตายสปาร์ค เราจะตาย
โอ้
ปะยะขา
สักห้าร้อยแล้วพอนะ
ปะยะขา
โอเคพอพอ
ปะยะ เก็บละโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตพี่โดนช็อต เอ้ยโดนช็อตโดนช็อต
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแน่เลย
เดี๋ยวพี่ยิงพิษให้อ่ะยิงพิษไปเรื่อยลด
โอเค เอาปลาพลาด
โอ้โหอันนี้มันไม่ได้ปลาพลาดอ่ะ
ปัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ยังน้อยอยู่ตีเพิ่มอีกตีเพิ่มอีกต้องตีอีกต้องตีอีก
ตีเพิ่ม
ตีเพิ่มอีกตีเพิ่มอีก อ่ะพอ
โอเค ปา
จับเท่าไหร่เมื่อกี้
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ตีให้ติดขี้ดิไปติดขี้
ปาปะเอ้ยติดขี้แล้ว
อ่ะกี่พิษอีก ขี้ตรงไหนหัวปะ
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
หัวปะหัวปะ
ไม่ติด ใช่หัวหัวโอ้ยโอ้ย
เร็ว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 
บินเหลือแต่บอลเขียว
เฮ้ยทุเรศจังวะ
มีบอลเหลืองปะ
จับเองได้ทุเรศมันเหลืองอะทุเรศจังวะ เฮ้ยมันทุเรศจังอะพี่จับแล้วนะโอเค
อ้าว
โอ้ยตูด
บิ๊กไม่ได้บอลเหลืองหมดบิ๊กมีแค่ห้าลูก
ทุเรศอะ อ่าโอเค ฮะพี่มีแค่ห้าลูกพี่มีลูกเดียวเนี่ยพี่จับได้
อ้าว
พี่แย่บิ๊กมัน
เออ
ดวงมึงไม่ดีไปมึงอัพนั่นปะเนี่ยเอฟจีบ้างปะ พี่อัพถึงขั้นสามเองนะ
บิ๊กก็ครับขั้นสาม
เออบิ๊กก็เจอพร้อมกับพี่ป้าไม่ได้เล่นนอกรอบอะดวง
ใช่
ดวงล้วนๆไม่มีอะไรเลย
ดวงกระจอก
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับฐานรอบนึงก็ได้บิ๊ก เฮ้ยไปพ่อค้าก่อนรอบนึงพี่ไปที่พ่อค้า ไปนั่นไงซื้อของไอ้ที่อุตส่าห์เอานี่มาไอ้แต้ม bounty มา นี่ไงเราสามารถซื้อ Ancient Manuscript ได้ครับ โดยการเอา bounty มาขายตรงนี้ มันเอาเจ็ดสิบแต้มซื้อผลไม้ได้นะแต่ว่าเราซื้อได้แค่ Manuscript บิ๊กเพราะมัน เฮ้ยเราสามารถซื้อ High Grade Tech Manual ได้บิ๊ก เอาไว้อัพอ๋อ Tech Point บิ๊กมันให้เราได้ Tech Point ได้บิ๊กซื้อได้นะแต่ต้องใช้ห้าแต้มเลยนะ
ครับ
ก็คือเราถ้าเวลไม่อัพบิ๊กสามารถไล่ตีพวก bounty เอาได้ต้นเกมอ่ะถ้าอยากจะไล่ตี bounty ก็ได้เหมือนกันบิ๊ก แต่พี่เอานี่ดีกว่าบิ๊กพี่ว่าเรา maximum ซื้อ Ancient Tech ซื้อพอไอ้ได้ Ancient Pal Script Manual บิ๊กสามสิบอันบิ๊ก งงปะซื้อมาแล้วไปนั่นไงครับอัปเกรดความรู้ อัปเกรดไอ้ research อะใช่ปะ แล้วก็ sell พี่ขอขายนี่เลยนะทั้งนั้น ขายพวก precious precious ขายเพชรไปก่อน ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ตอนนี้อุ้ยเรามีตังค์อ๋อเรามีตังค์ห้าหมื่นเลยดูดิ ขายเดียวห้าหมื่นเลย
โอ้ห้าหมื่นเลยเหรอบิ๊กมีแค่หมื่นเดียวเอง
ได้หนังด้วย ห้าหมื่นงั้นพี่ซื้อยาที่จริงยาไม่ต้องเอาก็ได้ป่ะตอนนี้ตัวไหนมันป่วยก็แค่สลับตัวป่ะเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องทำงานช้าเร็วแล้วตอนนี้แค่เพิ่มปริมาณงานก่อนป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราผสมพันธุ์ก่อนเราค่อยซื้อก็ได้นะยาพี่ไม่ซื้อแล้วทั้งนั้น อืมซื้อเหล็กนะ electric organ นะพี่ซื้อ electric organ ไปส่วนหนึ่งนะมันใช้เยอะมากเลย ซื้อมาสามสิบอันพอ เฮ้ย supply drop ไปเอาบ้าน supply drop
สะพายดอกไปไป
บ้านสอง เฮ้ยโอ้มัน drop เป็นก้อนเลยโอ้ยตรงหน้าเลยตู้มือ ไปไปไปบิ๊กเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนยิง
โอ้
wyvern ยิงเข้าบ้าน
พี่บุ๊กเข้า warp มาเลยบิ๊กเห็น warp แล้ว
wyvern เข้าบ้าน wyvern เข้าบ้าน ที่เปิดเอ้ยพี่ได้เบคอน เฮ้ย พี่สุ่มไข่ได้เบคอน
เฮ้ยเบคอน
ได้ได้เบคอน ไม่ต้องขี่ไวเบิร์นแล้ว
เอ้ยเบคอน
เออไม่ต้องขี่ไวเบิร์นแล้ว
เบคอนบินเร็ว
เดี่ยงไปซะไวเบิร์นเฮ้ยพี่ไม่ต้องขี่ไวเบิร์นแล้ววิกดีมากเลย เอสัตว์ขี่พี่ได้ตัวที่เร็วแบบนั่นละตัวเร็วหาง่ายละ ดีมากเลย งานดีดีแล้วที่เปิดไอ้ไข่นี่ก่อน เห็นไข่ข้างทาง
พี่บุ๊กบิ๊กมาแล้ว
เอ้ยเร็วของพี่เพิ่งเดินเอาอ่ะ เพราะมันพับก็ได้นี่หวะใช่ไหมไม่ได้เดี๋ยวพี่ที่เดินไป
ใช่วับก็ได้
พี่เดินไป มีอะไรป้าแถวนั้น
มันเป็นพวก Syndicate แล้วก็เป็น drop pod
ตามมายังซินดิเคต
ยังยังอยู่เลย จัดการเลยนะ
เออ ที่จับ เค เอฟ ซี
โอเคมันเริ่มละ ตอนแรกมันยืนนิ่งๆอยู่
เรียบร้อย หัวแตก เอ้ยมีอะไรดูดิ
เปิดกล่องเลย
อ่ะบิ๊กเปิดดิเปิดดิไงเลยให้พี่เปิด
พี่บุ๊คลองเปิดดูก่อน
โอเคเฮ้ยโอเคมันได้เนี่ยครับ crossbow schematic โอ้มาช้าไป มันมันมาช้าไปแต่ได้นี่มาอันเนี้ยบิ๊กดู
ช้าไป
เห็นของปะ
พี่ขอลูกบอล
มันมัน drop ลงพื้นมัน drop ปะ โอเคไม่ drop พี่เห็นแล้วใช่ไหมลูกบอล sphere พี่ไม่มีเลยอ่ะพี่มีสูตรลูกบิ๊กปาไปเลยเยอะแล้วแบ่งพี่ลูกหนึ่งแบ่งพี่สักสองลูกก็ได้อ่ะถ้างั้น
ใช่พี่เอาลูกบอล โอเคมา
มันมีเนี่ยบิ๊ก vital remedy บิ๊ก
ดับ นี่ลูกบอล
ยา vital ไว้
ไว้ท่อเก็บไว้ก่อนก็ได้ตอนนี้ยังไม่ใช้พี่ไม่มีตัวดีๆต้องใช้ฮอก
ยา vital โอเคป่ะงั้นเรากลับ อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ warp กลับบ้านนะพี่
ไม่เอา
warp กลับไอไปบ้านสองแหละไม่ไปไหนละไกลหรอกแค่บ้านเอ้ย ยิงแล้วก็ warp กลับบ้านแหละ บ้านสองได้ขี้เกียจไปเออไอตรงนี้แม่งตายตลอดเลยแม่งไม่น่าขึ้นตรงนี้เลยกิวมันตียังอ่ะพี่อยากตีมัน
ใช่ อ๋อไอกิวตัวนู่นเห็นอะไรแล้วตัวบึกเลยวะ
โอเค หัวระวังโดนไอ้นั่นนะเฮ้ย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 เออเออเออนั่นแหละพี่
เออ เอออย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้เออเรียบร้อย
โอเค อุ้ย ศึกมนุษย์ชนช้าง เออได้ช็อตแล้วได้ช็อต
อุ้ย
เออพี่จะตายเหรอ
ตายเลย
พี่ยังไม่ตายคิวอยู่นู่นคิวอยู่นู่นคิวอยู่นู่น
มันตายไปเลยเวลสิบห้าหายไปเลย
เฮ้ยให้มันให้มันฆ่าให้มันฆ่าหลบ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 
โอเคโอเคโอเคหลบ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 เออโดนโดนแต่ตัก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 
มันหลบหลังช้างหลบหลังช้าง พี่ว่าช้างตายว่ะ เฮ้ยนี่แหละวิอัจฉริยะวิกูบอกแล้วเนี่ยมึงรู้ต้องทำอะไรใช่ไหม
ใช่ช้างในป่าชนมัน
เออโคตรโก้เลย เฮ้ยหลบไปหลบในทางเออ
เฮ้ยหลบหลบหลบบังบัง
ช้างสตัน ช้างติดแซกเกอร์ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเฮียอะไรช้างเฮ้ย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 
เฮ้ยอ๋อมัน เอาเอาพื้นที่ไหนอ๋อติดต้นไม้
โอ้โง่เอ้ยช้างมึงโง่เว้ย
มันยิงใครอ่ะ
มันจะยิงเนี่ยแหละ
โอ้มันตีกันเองแล้วตอนนี้ขอตีทีนึงจังอาเมนนะ
อุ้ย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 พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ พี่ตีเราตีเข้าช้างหรอพี่ตีไอ้นั่นนะตีไอ้ตัวกิว
โอเค
ไอ้กิวไม่ตายบิ๊กช้างตายแน่เลยตีช้างนะตีช้าง
จับช้างจับช้าง
จับเออไปจับช้างมาจับจับช้างช้างไอ้กิวมันไม่ตายแน่เลยไอ้กิวมันถึก
โอ้ยมันยิงวิกอ่า
พี่ค่ายกิวพี่ค่ายกิว
โอเคช้างจับเรียบร้อย
ฆ่ากิวเลยฆ่ากิว
Dragon Killer ด้วยโอ้โห
เฮ้ยโอเคกิวแพ้ไฟกิวแพ้ไฟดูดิโดนรถรัวๆแพ้ไฟแพ้ไฟ
โอเคพี่ยิงช่วยยิงเข้าไป
ขอดักขอดักมัน <laughs> เห็นตุ่นงาบเอ้ยจับได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยจับได้เหรอเฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า
ได้ปะ เอ้ย ได้เหรอ
โอ้ไม่ได้วะมัน
พี่ดอกไม้กับไฟเบอร์ทิ้งก่อนหนัก
อ่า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 โอ้ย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 
ไม่ต้องจับนะไม่ต้องจับพี่ไม่จับละ
เออ
ตาย
เรียบร้อย
โอเคลุ้นของเรียบร้อยพี่ไม่เก็บไม้กับไฟเบอร์นะหนัก
โหแต่ตัวมันใหญ่มากเลยว่าถ้าจับได้น่าสนุก
เออ เป่าเป่านิ่ง <laughs> ได้กระเป๋านิ่งมันไม่ยอมยิงอะดิตอนเอามาเป็นลูกน้องอะพี่แน่ใจว่าอัปเดตล่าสุดมันยิงหรือยังเออถ้ามันยิงได้จะดีขึ้นว่าแต่มันยิงไม่ได้ดิ
พอนิ่ง ใช่
ได้ warp แล้วครับ tech point พี่มีทั้งหมดสิบห้าแต้มพี่ research โอรีวอเวอร์ได้ด้วยบิ๊กเอ้ยโอเคคาร์บอยเอ็กเป็นคาร์บอยว่ะลองนะ
เฮ้ยรีวอลเวอร์
แล้วเอ้ยเออนี่เป็นระเบิดระเบิดน้ำไม่ใช่ระเบิดน้ำแข็งอะฮะระเบิดน้ำก็ได้มาเรียนรู้ไว้โพลิเมอร์ electric mine electric mine นี่คือวางกับดักไว้ช็อตปะทำเป็นห้องไว้ช็อตได้
ใช่
อ่าเรียนรู้อุ้ยพี่พี่เรียนรู้ถึงนี้แล้วบิ๊ก Giga Grappling Gun บิ๊กแล้วก็ Summoning Altar บิ๊กไว้เชิญบอสมี Air Dash ด้วยบิ๊กเฮ้ย Air Dash ทำให้ player สามารถ dash mid air ได้ด้วยบิ๊ก dash กลางอากาศเฮ้ย
หวงดี
เอ้ยพี่เคยเห็นคนเขาบ่นอยู่ว่ามันแบบอยากให้แบบของไอ้นั่นเยอะขึ้นอ่ะ double jump boost บิ๊กเรียวเท้า double jump
เป็นของไกลๆเลยนี่
เอ้ยมีเนี่ยบิ๊ก guild chest บิ๊กเป็นกล่องที่สามารถส่งและรับของผ่าน subspace อะไรสักอย่างอะ subspace อ๋อ item แชร์ทะลุ base ได้บิ๊กแชร์ข้าม base เฮ้ยกลับไป resupply สักรอบ
ได้ครับ
ของพี่เต็มตัวด้วยโอเคกลับไป resupply สักรอบนะพี่กลับไปบ้านหนึ่ง resupply เอาของไปเทโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป craft บอลเหลืองรอทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอตัดไปตอน craft บอลเหลืองกับบอลแดงเผื่อเสร็จเรียบร้อยเนาะโอเคครับเรามาต่อเลยตอนนี้พี่สร้างลูกบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเมื่อกี้บิ๊กมีปัญหาใช่ไหมที่บอกคือมันกินเค้กเข้าไปใช่ไหมไอ้พวกที่เราสร้างเค้กเสร็จอ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำบ้านที่สาม
ใช่ครับ ตู้เย็นมันเต็ม
เออเราทำบ้านที่สามเป็นไอ้นี่ครับบ้านผสมพันธุ์แล้วเราไปทำเค้กไว้ที่บ้านผสมพันธุ์อย่างเดียวเลยใช่ไหม มันก็จะให้เชฟอ่ะมีอารมณ์เหมือนแบบเป็นมีเชฟอ่ะเชฟส่วนตัวไปทำอาหารเป็นนั่นน่ะโอมากาเสะเชฟไป ทำไปก็น่ะทำเป็นโต๊ะ
ทำตะเค้ก
เออทำแต่เค้กเลยเลยก็จับเชฟมาโหดๆอ่ะเออแบบเชฟจับตัวเก่งๆมาตัวหนึ่งเลยเอาวัตถุดิบมาให้เชฟพอ
ได้เดี๋ยวไปตีควินเวิร์นก่อนก็ได้
อุ้ยลักกี้ เจอลักกี้ ลักกี้กูมด
ไอ้ยกูโมดกูโมดตัวที่สอง
จะง่ายลักกี้กูมด
จับเลย
ไป
บิ๊กมีแล้ว
ไปตูดไป
เฮ้ยกูโมดจะตายนะ
ได้ละ เฮ้ย Berry Body เลย
เอ้ยได้ อีพีด้วย
เอฟเฟกต์ทองเอฟเฟกต์สีทอง Berry Body ได้ Ancient Civilization Part ด้วยเว้ย ลูกบูนจับปะ
อืม ไม่จับเดือ
ไม่จับอ่ะหรือไง
แต่มันตีเราอะตีมันเดียว
ตีเดี๋ยวเราตีบอสเสร็จออกมาเราอาจจะแบบสภาพล่อแร่ จับไหมจับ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  ไม่จับจับได้จับจับตรงไหนเร็ว เอาตายหมดเอออดจับเลย งั้นลงไปเลยป่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยจะไปอีกมาหน่อย อ่าบิ๊กจับเหมือนเดิมทุกครั้งเลยให้บิ๊กจับอ่ะบิ๊กมีบอลพอแล้วใช่ไหมรอบนี้ บอลบิ๊กจับบิ๊กจับตลอดอ่ะให้บิ๊กจับตลอดแล้วมันก็ไม่ได้จับสักทีมั้ย
พอครับ มากูโมดยิงเลย ไปอยู่
มันเป็นธาตุ dragon ใช่ไหม
อืม
dragon แพ้ dark ป่ะหรือว่าไงนะเฮ้ย dark ชนะ dragon
แพ้น้ำแข็ง
เออ dragon แพ้น้ำแข็ง แล้วก็อันนี้ชนะ dark ใช่ไหม dragon ชนะ dark
เฮ้ย
บิ๊กจับนะ
ครับ
ได้อยู่อีกสักสามร้อยพี่หยุดยิง อ่ะหยุดยิงแล้ว
มีหันหน้ามัน
บิ๊กจับบิ๊กจับมาติดไฟมาติดไฟเร็วๆ
มาเก้าเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
มาติดไฟมาติดไฟ บอลอะไรอ่ะ เอ้ยได้แล้วเอ้ยพี่ได้โอเคได้
บอลเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
Ancient Tech เอาตอนแรกพี่บอกบิ๊กไม่ได้ Ancient Tech ที่เคยเล่นแล้วบอกไม่ได้
ได้อันนี้ได้
รอบรอบที่แล้วบอกไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไปแจมปะ
ใช่
เออ อ่าเทคพี่อ่ะบิ๊กมันมากพอจะสามารถซื้อ Air Dash ได้นะ หรือว่าจะซื้อดาบเหมียวเมเล่ก่อน มันชื่อว่าเหมียวเมเล่ป่ะอ่าว่ากันได้นะอันเนี้ยดาบเนี้ย ดาบเนี้ยมันอ่านว่าอะไร
มันเหมียวแม่เหมียวแม่เล่ก็ได้
เหมียวแม่เออ ดาบไม่นั่นหรอก collab กับ Terraria พี่ซื้อไว้นะถ้างั้น พี่ซื้อดาบเหมียวไว้นะ
ได้ครับ
แล้วก็ซื้อรองเท้า Air Dash นะ ซื้อแล้วสองอย่างนะ
อาหารพี่มีอยู่นิดนึงเอาปะ
แบ่งให้พี่หน่อยอาหารเพิ่มพลังมีไหม อ่ะต่อสู้ได้อะ
อาหารเพิ่มพลังไม่มีครับมีแต่อาหารกินแล้วอิ่ม
เอ่อถ้ากินแล้วอิ่ม ไม่ต้องก็ได้ไปกินแล้วอิ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินที่บ้านได้อยู่เฮ้ย เฮ้ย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 
อ๋อมันยิงมาจากข้างหลัง
ลงไปล่างเลยทางนั้นรอตีข้างในจัดการในพวกเกียวคอรอบๆมันตื่นละ
โอเค
การพวกเกียวคอหมด จับแล้วจับไหม
เพราะมันบินขึ้นมาข้างบนลอยเป็นท้องฟ้าเลย
พี่จับเกียวคอตัวหนึ่งนะ
ครับ
เอาหลุด เออหัวแตก ยิงหัวสั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอสจับเลยยัง
อ่าบิ๊กขอจับเพียวคอข้างหลังแป๊บนึง
อยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าตกลงไป
ตาย
ช่างมันแล้วกัน
เกียวคอตายแล้วปะ ตายแล้วปะ มาบอสอยู่นู่น
บิ๊กมันจมดินนะบุ๊ก
เห็นแล้วนะ เอาพี่ผิด
โอเค
โอเคพี่ใช้ดีกว่า ลูกโม่โอ้ยมีปืนดอกตรงนี้กระสุน ไอ้ปืนท่าอะไรอ่ะ ท่าพุ่ง
โอ้ยมันพุ่งโอ้ย
ท่าพุ่งท่าพุ่ง damage โคตรเบาเลยอ่ะ เฮ้ยแต่โดนหัวแรงอยู่นะ พกมันเหมือนเอาไว้ลาดปะแล้วแบบเอาไว้แบบจัดการพวกตัวเล็กๆ
โอเคบิ๊กตีเข้ามาละ
โอ้โอ้
ตีเข้าไปยิงตูด กูมดมดวิ่งไปไหนอะมันมอนแถวนี้มันตีไม่ได้พวกดิ
กระสุนหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ
พี่บุ๊กขึ้นมาข้างบนดีกว่า
โอเคเราขึ้นไปวิ่งตีเลย นี่ใช้ไฟพ่นเผามัน
มด ตีตัวอะไรสักตัวหนึ่งดิ
เฮ้ยเฮ้ยแรงขึ้นเยอะเลยดูดิไฟดูดิเห็นปะ
เออแรงแรง
เราใช้น้ำกับน้ำแข็งไงมันเลยไม่ชนะบอสต้องใช้ไฟ ต้องใช้ผ้าที่มันไม่นั่นกันแพ้ทางชนะทางเลย
มอนวิ่งมันไม่ตีอะมันไปไหนก็ไม่รู้ มันจะวิ่งไปตีอะไรสักอย่าง
บิ๊กสั่งบังคับให้มันตีเป้าเดียวกับบิ๊กดิ เกลียวคอเปล่าข้างหลังมีเกลียวคอตัวหนึ่ง เกลียวคอปะข้างหลังมีเกลียวคอ
ใช่เกลียวคอตัวนี้
จัดการมันนี่ ส่งมันไปเกิดใหม่เป็นเกลียวคอย่าง จับบอส บอสเหลือเลือดห้าร้อยนะบอสไปไหนไม่รู้
บอลฟ้า โอเค
บอสไปไหนวะเอาบอสติดหน้าผาข้างล่างเลยดิ
โอ
อ๋อโอ้เค easy เลยบอส easy ตรงนี้มันล็อกแล้วมันโดนล็อกโอเค easy มาบอสมึงโดนล็อก
เออมาบิ๊กปลาใส่หน้ามัน
บิ๊กจับก่อนนะบิ๊กบิ๊กบิ๊กจับก่อนเลยบิ๊กจับก่อนเลย พี่จับก่อน
โอเค
ที่มีเบคอนแล้วบิ๊กลองจับให้ได้ตัวหนึ่ง
จับเบคอน
หลุมหน้าผา
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยติดแล้วเรียบร้อย
เอ้ยดีบอส first kill เอ้ยดีมากโอเคจบภารกิจบิ๊ก รถเสร็จสิ้นภารกิจในการจับเบคอน
ใช่แต่ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออไม่เป็นไร งั้นเราเดินทางไปไหนดีถ้าลงล่างไม่ใช่ ไปกลับไป Deep Bamboo Thicket ให้ได้
ได้ครับ
พี่ลืมทำที่ขี่เออที่จริงได้แล้วน่าจะทำที่ขี่ตั้งแต่แรกแล้วบิ๊กลืม กลับไปที่นั่นก่อนถ้างั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยเราอะ part หน้าละกันบิ๊กเดี๋ยวเรามาทำที่ขี่เบคอนให้เสร็จ
นี่ตรงนี้มีอพิจิ
เออ part หน้าเดี๋ยวทำที่ขี่เบคอนให้เสร็จโอเคปะแล้วค่อยมาทำทุกอย่างต่อหลังจากนี้โอเคไหม ขั้นแรกงั้น
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้ก็น่าพอที่แล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะไปละ